สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูกวักมรกตกับหญ้าวัชพืชนะคะ แบบไหนจะร่วงก่อนกัน ถ้าเราไม่ได้ดูแลหรือว่าไม่ได้รดน้ำนะคะ มาดูที่กวักมรกตกระถางนี้ดีกว่าค่ะ กระถางนี้นะคะ ทุกคนดูดินนะคะ เราไม่ได้รดน้ำ จำไม่ได้ว่ารดน้ำครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ แต่รู้ว่าดินแห้ง ดินแห้งมากๆนะคะ ในโซนนี้ อันนี้คือกวักมรกตของเรานะคะ ยังอยู่ทนอยู่รอดปลอดภัยค่ะ แต่ว่าหญ้า ทุกคนดูนะ ดูหญ้า หญ้าเหี่ยว หญ้าร่วงไปแล้วค่ะทุกคน นั่นก็หมายความว่ากวักมรกตของเราอยู่ทนทนได้ แม้สภาพแบบคนที่ปลูกอาจจะไม่ได้ดูแลนะคะ อย่างเช่นกระถางนี้ทุกคนดู กระถางนี้นะคะ หญ้าร่วงไปแล้วค่ะ หญ้าเหี่ยวแห้งไปละ ยังไม่แห้งแต่ว่าเริ่มเหี่ยวละ แต่ว่ากวักมรกตของเรา ดูก้านเขานะเนี่ย เขายังโอเคอยู่นะ ดู ดูกระถางนี้ทุกคน ยังขึ้นมาให้เราได้เห็นว่าเขาเอาตัวรอดได้นะคะ ดังนั้นพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่ากวักมรกต กวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ทนแล้ง เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาปลูก หรือว่าคน คนที่ไม่มีเวลาดูแลนะคะ อย่างโซนนี้กิกกี้ก็ลืมไปเลยนะว่าปลูกต้นไม้ไว้ เนี่ยดู ดูกระถางนี้กวักมรกตของเราปกติ แต่ว่าหญ้าไม่รอดค่ะ หญ้าไม่รอด หญ้าขอลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูกระถางนี้นะ เห็นไหมคะทุกคน ว่ากวักมรกตน่าปลูกแค่ไหน รดน้ำอีกหน่อยก็ฟื้นแล้วค่ะทุกคน ถอนหญ้านะคะเนี่ย <laughs> ถอนไม่ขึ้น ดินแน่นมากเลย ของแท้แน่นอน แข็งมากๆเลยทุกคน อืม เขาก็ให้ด่างอยู่นะเนี่ย ขนาดเราไม่รดน้ำเขานะ น่าจะเป็น เอ่อ การชำ การชำก้านนะคะทุกคน การชำก้าน ใครอยากจะเอาต้นนี้ไปเลี้ยงต่อนะ กิกกี้แบ่งปันในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมส่ง น่าจะหัวใหญ่แล้วนะเนี่ย อ๋อ นี่ เดี๋ยวไม่แกะดีกว่า จะเอาใส่กระถางใหม่แล้วกันนะคะ ถอนไม่ได้ นี่ปล่อยไว้ก่อน มาดูกระถางนี้กันค่ะ โอ้โห หญ้าขึ้นเต็มเลย อือหือ และกระถางนี้ล่ะ กระถางนี้เป็นอะไรขอดูหน่อยนะ ส่วนขี้ปลาวาฬเราค่ะทุกคน ขี้ปลาวาฬเราก็ทนเหมือนกันนะเนี่ย ต้นนี้เราจำไม่ได้นะคะ ว่าปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ จะขึ้นยอดใหม่ ส่วนต้นนี้เป็นด่างโบราณแบบไม่ด่างนะคะ อ่า กวักมรกตพูดใหม่นะคะ <laughs> เป็นกวักมรกตโบราณนะคะ ไม่ด่างค่ะ อันนี้คือกวักมรกตโบราณแบบไม่ด่าง เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆนะ แล้วก็หยุดรดไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ <laughs> เดี๋ยวจะดูแลกลุ่มโซนนี้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะจัดบ้านใหม่ละให้ดูสวยงามเป็นระเบียบนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ไปไหน สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจ ตอนนี้นะ ที่พี่ขายให้ในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ กำลังมี ยอดใหม่ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ส่วนต้นนี้นะคะเป็นกวักมรกตด่างนะคะ ด่าง ยอดทอง ใบใหม่ที่ขึ้นมาใหม่เขาก็จะออกเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาเริ่มใบแก่เขาก็จะมีความด่างด่างด่างเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะ นี่คือด่างยอดทองนะ ไม่ใช่กวักมรกตยอดทองนะคะ ถ้ายอดทองเนี่ยเขาจะขึ้นใบใหม่เป็นใบเผือก เป็นแบบเผือกอะค่ะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ แต่แบบนี้เขาจะขึ้นเป็นเขียวอ่อน แล้วก็เปลี่ยน ใบแก่ให้ มีความ ด่างชัดเจนนะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ที่เตรียมสายยางเอามารดน้ำในโซนนี้ แล้วก็จะปรับปรุง โซนนี้ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ